สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังถุงเงินบุญหมีนะครับ วันนี้ตากับยายนะครับ พากันตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เกี่ยวหญ้า นี่ก็เตรียมตัวนะครับ จะไปเกี่ยวหญ้าให้ช้างนะครับ ตาก็ทำความสะอาดฝรั่งน้อยฝั่งโน้นนะครับ ส่วนคุณยายก็มาทำความสะอาดสาวแว่นตาดำฝั่งนี้นะครับ ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็จะสดชื่นนิดหนึ่งนะครับ เย็นยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับ ตื่นเช้ามาก็เก็บมูลช้าง แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เศษอาหารที่เขากินเหลือนะครับ ก็เก็บกองแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ ก็มีคนถามว่าทำไมต้องเรียกฝรั่งน้อยกับสาวแว่นตาดำนะครับ เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี ตั้งให้นะครับ ที่สาวแว่นตาดำก็คือว่าเจ๊ถุงเงินนะครับ ฝั่งนี้ที่คุณยายทำความสะอาดนะครับ ขอบตาเขาจะดำ เขาก็เลยเรียกสาวแว่นตาดำนะครับ ส่วนฝรั่งน้อยก็คือเจ๊บุญมีนะครับ เขาชอบยืนตากแดดนะครับ เวลาคุณตาเอาเข้าร่มนะครับ เขาจะยืนออกเดินออกมาอยู่ตากแดดนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าฝรั่งน้อยนะครับ เพราะว่าอยู่ติดทะเลด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อแม่แม่ เอฟ ซี ตั้งให้นะครับ ก็ชื่อแต่ละเชือกก็จะมีความน่ารักแตกต่างกันไปนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปทาง YouTube เท่าไหร่ก็ขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่รอติดตามชมนะครับ พอดีคุณยายก็ไลฟ์สดทาง Facebook ด้วยนะครับ ติดตามได้ที่ชื่อของคุณยายนะครับ ชื่อ Facebook ชื่อว่าสุมนรัตน์ยุงลำนะครับ ติดตามได้ที่ Facebook คุณยายได้เลยนะครับ ก็เวลาไลฟ์สดขายอาหารออนไลน์ให้ช้างนะครับ คุณยายจะไลฟ์สดทาง Facebook เอานะครับ ว่าคุณยายยังเข้า YouTube ไลฟ์สดอาหารออนไลน์ทาง YouTube ไม่ได้นะครับ ว่าโทรศัพท์เสียนะครับ ก็จะไลฟ์ทาง Facebook ไปก่อนนะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยนะครับ เพราะว่าช้างก็ยังตกงานเหมือนเดิมนะครับ เพราะช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะครับ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะครับ ก็ช้างเราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวมาขี่มาชมเลยนะครับ ก็รอให้สถานการณ์ดีขึ้นก่อนนะครับ พาไปดูตากับยายทำความสะอาดกันได้เลยนะครับ ตากับยายก็มาจากเกี่ยวหญ้าเสร็จแล้วนะครับ ทั้งฝนตกทั้งลมนะครับ ก็ได้ต้นกล้วยมาด้วยนะครับ ก็สังเกตดูบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะแฉะๆนิดนึงนะครับ เจเจเราก็ได้กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับ อันนี้คุณตาก็หอบหญ้านะครับ ให้กับสาวแว่นตาดำนะครับ กินเก่งมากนะครับ ช้างวันหนึ่งนี่กินเยอะมากเลยนะครับ เขาไม่ใช่กินน้อยๆนะครับ ช้างเขากินเยอะมาก แต่ละวันนี้ต้องหาหญ้าไม่ก็โยนต้นสับปะรดให้เขากินนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็หมดแล้วนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ เพราะว่าช้างนะครับเขากินเยอะ ตาก็เหนื่อยนะครับ ยายก็เหนื่อยนะครับ พากันเกี่ยวหญ้าให้ช้างนะครับ แต่ละวันนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดพักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็สงสารนะครับ ตากับยายนะครับ เพราะว่าด้วยใจรักนะครับ รักเขาเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ก็เลยต้องสู้นะครับ เกี่ยวหญ้าให้เขากินทุกวันนะครับ ตอนนี้คุณตาก็ได้อาบน้ำนะครับ ให้กับสาวแว่นตาดำของเรานะครับ แล้วก็คิวต่อไปก็จะเป็นฝรั่งน้อยนะครับ ก่อนจะได้กินอาหารผลไม้อร่อยๆของแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็จะมีการอาบน้ำให้เขานะครับ ให้สะอาดสะอาดนะครับ ก็จะได้เตรียมสถานที่นะครับ การไลฟ์สดนะครับ ขายอาหารออนไลน์ เพื่อเขานะครับ เพื่อน้องๆช้างนะครับ ก็ดูแลเขาอย่างดีนะครับ ตากับยายนะครับ ไม่เคยห่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งน้อยของเรานะครับ น่ารักมากนะครับ ฝรั่งน้อยนะครับ เขาก็จะกินเก่งกว่าสาวแว่นตาดำนะครับ โยนให้กินตอนไหนก็หมดตอนนั้นนะครับ เขาจะกินเยอะมากนะครับ ฝรั่งน้อยนะครับ คุณตาก็จะขึ้นบนแอ่งน้ำนะครับ แล้วก็ตักน้ำสาดบนหลังเขานะครับ เพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคติดนะครับคุณตาก็สาดน้ำเสร็จก็ต้องขึ้นไปบนหลังเขานะครับ แล้วก็เอาแปรงนะครับ แปรงที่ขัดเสื้อผ้านะครับ ขัดถูหลังเขาให้สะอาดนะครับ ก็จะมีพวกเศษหินพวกดินนะครับ ที่ติดอยู่บนหลังเขานะครับ ไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นถ้าเปรียบเหมือนคนก็จะเป็นแบบว่าขี้ไคลนะครับ ถูให้ออกนะครับ เพราะว่าถ้าเราถูไม่ออกเวลาคนมองมาเขาหาว่าไม่ค่อยดูแลช้างให้สะอาดเท่าไหร่นะครับ เพราะเพราะคุณตาเคยสอนผมนะครับ ต้องเวลาถูถูให้สะอาดนะครับ เอาเป็นตาดำมาแล้วนะครับ ก็ได้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้คุณตากับคุณยายก็ตั้งโต๊ะพร้อมไลฟ์สดแล้วนะครับ ก็มีกล้วยมีสับปะรด แล้วก็บางทีก็มีแตงโมด้วยนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตะกร้านะครับ ก็พอให้ช้างกิน เพราะว่าบางทีอาจจะขายไม่หมดนะครับ กลัวเหลือนะครับ ก็ถ้าเหลือก็ให้ช้างกินเหมือนเดิมนะครับ แต่บางทีคะแนนน้อยก็ไม่มีอะไรซื้อต้นสับปะรดให้เขากินนะครับ ก็บางวันก็ยกยอดเอาไว้ขายพรุ่งนี้ต่อนะครับ เพราะว่าจะได้นำเงินส่วนนั้นนะครับ ซื้ออาหารให้เขากินเองนะครับ ก็เดี๋ยวคุณยายจะไลฟ์สดนะครับตรงนี้นะครับ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องพังถุงเงินบุญหมีด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามไลฟ์สดคุณยายได้ที่ Facebook สุมนรัตน์ยุงลำนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพังถุงเงินบุญหมีด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ